อากาศร้อนๆก็มาทานข้าวแช่ให้มันชื่นใจค่ะ ชื่อนาจ้าเป็นเจ้าของร้านข้าวแช่เพชรบุรีเจ้าเก่าพันตลาดพรานนกจ้ะ เพราะตรงนี้ก็20 ปีได้ละพ่อแม่นะพ่อแม่สมัยก่อนพี่แม่ก็ขายเป็นรถขายอยู่แถวมหานาคโบเบ้อะไรเงี้ย แล้วมาได้ที่อยู่ตรงนี้ ข้าวแช่ก็จะมีเจโปมีปลาหวานมีลูกกะปิส่วนประกอบนะมีอยู่แค่นี้ของเพชรบุรีแท้นะมีแค่นี้ข้าวนี่เราต้องมานั่งอะไรอะ หุงแล้วเอาไปล้างหุงเช็ดน้ำอะไปล้างแล้วก็มาผึ่งให้มันเย็นน้ำนี่ก็จะมี อบเทียนมะลิ กระดังงา แม่ก็จะเอาเจโป๊มาแช่น้ำก่อนล้างให้สะอาดแล้วก็เอามาใส่กระทะ ใส่น้ำตาลใส่กระแตนนิดนึงอะไรเงี้ยปลาเนี่ยก็เอามาย่างแล้วมาฉีกหรือต้มก็ได้ฉีกแล้วก็มาโขลกโขลกแล้วเรามากวนกับน้ำตาลลูกกะปิก็จะมีพวกสมุนไพรนะมีกระไคร้มีหัวหอมมีกระชาย มีกุ้งแห้ง มะพร้าวถั่วก็ไปกวน ถ้าทานก็ เอาข้าวใส่น้ำใส่น้ำแข็ง แล้วกลับแยกไปต่างหากกินกับทานกับก่อนแล้วก็ทานข้าวตามจะเข้ากันเนื้อ มีขนมจีนซาวน้ำมีข้าวแช่แล้วก็มีขนมจีนน้ำพริกมีกรอบมีกะทิเตี๋ยวหลอดมีกรอบใส่ส้มซ่าด้วยอากาศร้อนๆก็มาทานข้าวแช่ให้มันชื่นใจค่ะเด็กรุ่นใหม่ก็ลองมาชิมดูก็ได้ค่ะนั่งทานได้ค่ะแล้วก็ซื้อกลับจากไปบ้านก็ได้ค่ะ ร้านเปิด8 โมงค่ะถึง4 โมงเย็นน่ะบางทีมันก็หมดก่อนนะแล้วแต่หมดก่อน